สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเลย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เลยเป็นแห่งที่ ยี่สิบสี่ ของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง รับนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษาประเภทชนกลุ่มน้อย เด็กชาวเขา เด็กยากจนมากเป็นพิเศษ เด็กถูกทำร้าย เด็กเร่ร่อน และเด็กพิการเรียนร่วม ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก แบบประจำ มีนักเรียน หกร้อยห้าสิบหก คนเป็นชาวไทยพื้นราบ ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง มูเซอร์ และอาคา โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมที่มุ่งจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักสูตรของสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ อาทิ การร้อยมาลัย การแกะสลัก การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่งวง ไก่ดำ หมูป่า การทำดอกไม้ประดิษฐ์ และการทำขนม ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกอาชีพตามความสนใจ เรียนสัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อเป็นความรู้ไปประกอบอาชีพ ผลผลิตที่ได้นำมาใช้ในโรงเรียนและจำหน่ายในสากล
ก็มีทุนเหมือนไหม
จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนของนักเรียนกลุ่มที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดเลยเข้ามาจัดการเรียนการสอนพิเศษช่วงหลังเลิกเรียนให้แก่นักเรียน อ่าน เขียน และคำนวณควบคู่กับการเรียน ห้า ฐานการเรียนรู้ โดยใช้ทฤษฎี สาม อาร์ ได้แก่รูทีน การสอนประจำสม่ำเสมอ Repeat การสอนแบบทำซ้ำๆในฐานวิชาการ ส่วน Relaxation การผ่อนคลายในฐานคอมพิวเตอร์ ฐานศิลปะบำบัด ฐานอิสระ และฐานดนตรีบำบัด นักเรียนเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจ ปัจจุบันมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ สิบห้า คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเครื่องเงินพระราชทานตามแนวพระราชดำริทอดพระเนตรโครงการเครื่องเงินชาวเขาของโรงเรียนซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อฝึกหัตถกรรมวิชาเครื่องเงินรูปพรรณและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวเขาแรกๆให้ใช้วัสดุอื่นก่อนเมื่อมีความชำนาญแล้วจึงให้ใช้เงินจริงผลิตในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิกำไลข้อมือสร้อยคอแหวนและเข็มขัดจำหน่ายในโรงเรียนและทั่วไปรวมทั้งแสดงโชว์ในโอกาสต่างๆปัจจุบันเรียนจบไปแล้ว สิบเจ็ด รุ่นกว่า ห้าร้อย คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารนิทรรศการและมัลติมีเดียยามาดะนางามาสะออกยาเสนาพิมุกและเท้าทองกีบม้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหมู่บ้านญี่ปุ่นอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดอาคารนิทรรศการและมัลติมีเดียยามาดะนางามาสะออกยาเสนาพิมุกและเท้าทองกีบม้าโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดพิธีเปิดซึ่งเป็นการแสดงความสามารถของช้างจากวังช้างอยุธยาและพเนียดช้างซึ่งสมาคมไทยญี่ปุ่นได้ริเริ่มโครงการปรับปรุงอาคารริมน้ำเดิมของหมู่บ้านญี่ปุ่นเพื่อจัดทำศูนย์แสดงนิทรรศการถาวรพร้อมสื่อมัลติมีเดียเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งยังเป็นการพัฒนาให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบเป็นประโยชน์ต่อแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวทางน้ำหมู่บ้านนานาชาติตามนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นิทรรศการแบ่งเป็นสองส่วนหลักคือส่วนที่หนึ่งหมู่บ้านญี่ปุ่นแสดงถึงชุมชนชาวญี่ปุ่นในสมัยกรุงศรีอยุธยาส่วนที่สองเป็นมัลติมีเดียที่สื่อถึงบทบาทและสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศที่ยาวนานกว่า หกร้อย ปีรวมทั้งรำลึกถึงชาวญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญในอยุธยาคือยามาดะนางามาสะชาวญี่ปุ่นผู้รับราชการในราชสำนักสยามด้วยความจงรักภักดีและเท้าทองกีบม้าลูกครึ่งเชื้อสายโปรตุเกสญี่ปุ่นต้นตำรับขนมตระกูลทองได้แก่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองสำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาเกิดจากความร่วมมือระหว่างนักวิชาการไทยและญี่ปุ่นและสมาคมไทยญี่ปุ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ รัฐบาลญี่ปุ่นสนับสนุนงบประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในขณะนั้นเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาและเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นเปิดให้เข้าชมทุกวัน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรหมู่บ้านโปรตุเกสหมู่บ้านฮอลันดาและตลาดย้อนยุคที่มีการสาธิตการทำขนมไทยเชื้อสายโปรตุเกสเช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองพลุทองเอกการทำอาหารชุมชนนานาชาติโรตีสายไหมและการสาธิตการทำปลาตะเพียนโบราณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงสาธารณรัฐอินเดียเพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอินเดีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย ในการนี้นายชลิตมานิตยกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐอินเดียและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายฐานเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายฐานอากาศนายรัมบาบูซี ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศอินเดีย ดรนาวาตตอฮิต ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการ สำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนสาธารณรัฐอินเดียในครั้งนี้ จะส่งร่วมการประชุมประจำปี กับสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์และส่งปรึกษาหารือ ติดตามกิจกรรมตามแผนงานความร่วมมือ ในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทั้งนำจากการดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอาทิสำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานครกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์คณะลูกเสือยุวกาชาดโรงเรียนประชานิเวศเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครพันเอกกฤษณภาคสมใจเพ่งผู้บังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายพหลโยธินจังหวัดลพบุรีพร้อมข้าราชการและนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่สิบแปดคณะนักเรียนบาลีรุ่นใหญ่รุ่นที่สองวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีและพลตรีชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกพร้อมข้าราชการทหาร จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ